สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดถึงปลูกผักกระถินในญี่ปุ่นกันนะคะ แล้วปลูกยังไงให้ได้กินฝักแก่ กินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ เราก็ลองผิดลองถูกมาแล้ว สามสี่ ปีแล้วนะคะ ไม่ได้กินฝักแก่สักทีนะคะ แก่ไม่ทันหนาวค่ะ ปีนี้ก็เอามาลงกระถางค่ะเพื่อนๆ ปีนี้รับรองได้กินแน่ๆค่ะ ฝักแก่ เพราะนี่ก็เพิ่งจะเดือนเจ็ดเองนะคะ มีฝักแล้วนะคะ นั่นก็คือปลูกในกระถางนั่นเองนะคะ เลิศค่ะ ปลูกในกระถาง แล้วนี่ก็เป็นกระถินปลูกลงดินโดยตรงเลยนะคะ ที่สวนค่ะ อันนี้มีฝักติดฝักก็จริงนะคะ แต่ฝักไม่ทันแก่ค่ะ ก็หนาวก่อนนะคะ เหี่ยวแห้งก่อนค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นกระถินที่ปลูกในกระถางที่บ้านนะคะ พอเข้าหน้าหนาวเราก็จะหาพลาสติกมาคลุมที่โครงนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ออกดอกเรื่อยๆด้วยนะคะ มีทั้งฝัก มีทั้งดอกใหม่ออกมานะคะ เห็นแล้วชื่นใจจริงๆค่ะ แล้วนี่ก็เป็นมะละกอปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทดลองทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ค่ะ ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ ทำได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่แดงเลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ ผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งในกระถางนี้ตัดกินหลายรอบแล้วนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นชะอมค่ะ ชะอมนี่ปลูกในดินน่าจะเวิร์กกว่าค่ะ เพราะปลูกในกระถางไม่ค่อยแตกยอดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพาค่ะ ชำกิ่งนะคะ ใช้กิ่งชำเอาค่ะ นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านของคนไทยค่ะ แล้วก็มาดูสวนหลังบ้านของคนญี่ปุ่นนะคะ ว่างเปล่าเลยนะคะ ข้างๆก็ว่างเปล่านะคะ แต่ของไทยเราขอให้มีดินนะคะ ก็ปลูกผักกินเองได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ